สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับทุกคน โอ้ยมาตอนเย็นแล้วนะวันนี้แอดพอดีแอดไปรวบรวมข่าวมานิดนึง แล้วก็มีงานอย่างอื่นที่ต้องทำด้วยนะจ๊ะ ก็เลยมาช้ากันสักเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ ไม่ใช่เสียงแจ็คกี้ชาครีนนะ <laughs> ซึ่งนะจ๊ะตอนนี้ลูกสาวของเรานั้นมีการไปติดทำเนียบหลายอย่างหลังจากเมื่อวานเนี่ยที่แอดก็มารายงานอะไรดีๆไปแล้วใช่ไหม วันนี้ยังไม่หมดนะจ๊ะ บอกเลยว่ามีอีกหลายอัตราส่วนรวมไปถึงข่าวที่ blackpink กำลังจะ collaboration กับเครื่องเล่นตะมุตะมิพกติดตัวบางอย่างที่มีคุณลักษณะเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงดิจิตอลด้วยนะจ๊ะ ซึ่งมีตั้งแต่แอดยังเด็กเลย เราเคยอยู่มายาวจนถึงทุกวันนี้นะจ๊ะ รวมไปถึงเรื่องอื่นเสริมทับกันอีกเล็กน้อยให้ได้ฟินกุ้มกลิ่มกันไปเนาะอ่ะเรามาเริ่มจากเรื่องแรกดีกว่าที่ตอนนี้น้องลิซ่าของเราพาอัลบั้ม Alter Ego ครองสถิติอัลบั้ม K-pop หญิงที่มีอันดับหนึ่งบน iTunes มากที่สุดในปี 2025 เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะจ๊ะ แล้วยังไม่หมดแค่นั้นนะจ๊ะ เพราะว่าลูกสาวของเราไปติดอัลบั้มของศิลปินหญิงประจำปี 2025 ที่มีเพลงที่มียอด stream มากกว่า 200 ล้านครั้งบน Spotify มากที่สุดไปถึง 4 เพลง ไปอยู่กับตัวแม่ฝั่งอเมริกาไม่ว่าจะเป็น Matt Taylor Swift Tate McRae และ Matt Cardi B นั่นเองนะจ๊ะ ฟังรู้เรื่องไหมกระแดะนิดนึง มีคนชอบก็เลยต้องกระแดะมากขึ้นในคลิปนี้อีกนิดนึงนั่นเองนะจ๊ะ เข้าใจปะกรุบกรุบกริบกริบอ่ะแล้วก็ยังไม่จบนะจ๊ะ ยังมีอีกอันนึง ลูกสาวของเราเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop ที่ติด Genius Charts ประจำปีนี้เยอะที่สุดมากถึง 6 เพลงนะจ๊ะ จริงๆก็ลองดูตามนี้ได้เลยที่แอดนำรูปภาพมาฝากกัน ก็จะมีวงคาเซ่วงนู่นนี่นั่นนั่นแหละที่แบบเข้ามาเป็นวงลูกสาวเรามาเดี่ยวคนเดียวนะจ๊ะ ฟาดไป 6 เพลงเป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็น Dream Born Again Fuck Up the World featuring P Future Lifestyle Priceless When I'm With You อะไรก็ว่าไปนั่นเองนะจ๊ะ นี่แหละนี่แหละสิ้นปีแล้วก็กวาดฟาดเรียบไปเลยจ้าลูกสาวของเราอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะส่วนอันต่อมาแล้วทุกคน <laughs> ตอนนี้เริ่มเกลียดตัวเองแล้วอ่ะมันจะเป็นในส่วนของข่าวรวมของวง blackpink กันบ้าง เพราะว่าทางรีวิวได้เปิดออกมารายงานว่าทางวง blackpink นะจ๊ะ จะมี Tamagotchi เป็นของตัวเองแล้ว น่ารัก น่าเล่นการ collab อย่างเป็นทางการของ blackpink กับ Tamagotchi มาถึงแล้ว blackpink Original Tamagotchi แบบ Official จะเปิดขายแบบ Pre-launch ผ่าน Kakao Talk Gifting ในวันที่ 23 ธันวาคม และยังไม่หมดแค่นั้น มี plan ปล่อยไลน์สินค้า blackpink X Tamagotchi เพิ่มเติมอีกชุดในปี 2026 ด้วยนะจ๊ะ บอกเลยว่าแฟน Blink กระเป๋าตังค์สั่นแน่นอนนั่นเอง เตรียมตัวมาเลี้ยง Tamagotchi ตามลูกสาวของเราได้เลย ถ้าไม่แรงเกินไป แต่รู้สึกว่าแอดเคยเลี้ยงตอนเด็กๆก็คือตุยคาเครื่องไปเลยนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> ไม่นะจะไหวไหมเนี่ย ถ้าเกิดว่าต้องซื้อมาอีกครั้งต้องดูราคากันนิดนึงว่า เราพอจะแบบแบ่งไปกินมาม่าได้ไหมด้วยนั่นเองนะจ๊ะ ส่วนใครไหวไปก่อนเลยนะเร็วๆนี้อีกไม่กี่วันมากันที่ข่าวต่อมาดีกว่านะจ๊ะเป็นภาพนิ่งของลูกสาวของเรากับนักแสดงในกองไทโก้ท่านหนึ่งที่เขาชื่อว่าคุณวูจอนอะไรประมาณนี้วูจุนป้าแอดก็ต้อง sorry ถ้าอ่านชื่อเขาไม่ออกคือเขาเป็นนักแสดง extra จากกองไทโก้ด้วยในรอบนี้ที่ลูกสาวของเราได้ถ่ายรูปด้วยนะจ๊ะมีแต่คนอยากถ่ายรูปด้วยเนาะแล้วลูกสาวของเราก็คือถ่ายรูปได้กับทุกคนไม่แบ่งเพศไม่แบ่งวัยไม่แบ่งชนชั้นไม่แบ่งฐานะอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าตกได้ทุกเพศทุกวัยทุกชั้นทุกฐานะอยู่แล้วนั่นเองนะจ๊ะอลินพันหนึ่งไม่เป็นไรหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจที่แอดสื่อสารเนาะอ่ะส่วนอันต่อมานะจ๊ะอันนี้เป็นภาพนิ่งจากเกม Fortnite ที่มีบอกแฟนๆเขาไปถ่ายรูปเพิ่มเติมออกมาเป็น Rockstar Lisa shines in Custom Tropical Xmas Flower Decor and Beach Vibes Elevator Her Fortnite นั่นเองจ้ะก็เหมือนเป็นเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยเขาก็เอาลูกสาวของเรานะจ๊ะไปอยู่ในแบบคัทเอาท์ตรงนั้นแล้วก็ไปถ่ายรูปมาฝากกันสวยๆงามๆก็ว่าไปกรุบกริบกรุบกริบเห็นไหมมีแต่คนนิยมใช้อะไรที่เป็นของลูกสาวของเราก็เป็นที่นิยมไปทุกเรื่องเลยนั่นเองนะจ๊ะก็ยินดีกับลูกสาวด้วยที่ skin ขายดิบขายดีจนแบบเต็มโซเชียลไปหมดแล้วแอดแคปไม่ไหววิดีโอเยอะมากแกโอ้ ส่วนอันต่อมาขอเอาบทสนทนาจากวันก่อนที่น้องลิซ่าของเรามีการพูดคุยกับแฟนๆใน bubble กันบ้างใครที่อยู่ใน bubble เนี่ยก็น่าจะได้เห็นการพูดคุยขำขันกันในรอบนี้ด้วยมีการพูดอะไรกันบ้างน่าสนใจตรงไหนเรามาค่อยๆอ่านกันทีละประโยคนะจ๊ะแอดขออ่านเร็วนิดนึงนะเพราะเดี๋ยวแอดจะแชร์ภาพไว้อ่ะมาเริ่มกันเลยเขาบอกว่าเฮ้ยสวัสดีตอนเช้านะคะทุกคนทำไมไม่ได้เจอกันนานเลยน้องลิซ่าก็บอกว่าขอโทษครับคิดถึงกันมากๆเลยใช่ไหมคนต่อมาบอกคิดถึงจังครับน้องลิซ่าบอกมาแล้วมาแล้วน้องลิซ่าก็จะมีการลงรูปน้องลูอิสที่แบบเฮ้ยตอนนี้น้องลูอิสหุ่นดีขึ้นปะอะไรเงี้ยก็มีคนทักบอกลูอิสของพวกเราเนี่ยผอมลงนิดหน่อยนะคะอะไรอย่างงี้อีกคนนึงก็มาแซวต่อบอกแมวอ้วนน้องลิซ่าบอกผอมลงแล้วหยุดอะไรอย่างงี้คนต่อมาบอกกินข้าวยังลูกสาวของเราก็ตอบทันทีว่ายังค่ะหิวสุดๆเลยน้องลิซ่าก็ลงภาพเป็นรองเท้าเหมือนอาจจะแบบกำลังออกจะไปเดินข้างนอกหรือเปล่าหิมะตกเนี่ยแล้วก็บอกว่าตอนหิมะแรกตกเนี่ยทำอะไรกันอยู่หรอคะคนต่อมาบอกรองเท้าน่ารักจังเลยเพราะคนใส่น่ารักหรือเปล่าน้องลิซ่าบอกว่าจีบหรออุ๊ยแก <laughs> แอดอยากให้ลูกสาวตอบบ้างอะบางทีพิมพ์ไปแต่ว่าลูกสาวคงจะไม่เห็นเพราะว่าข้อความน่าจะเข้าไปเป็นแสนๆข้อความก็ต้องเลือกตอบเท่าที่ตอบได้อะเนาะส่วนคนต่อมาเขาก็เลยบอกว่าฉันจะไปดูซูโทเปีย2แล้วก็เห็นหิมะแรกวันนั้นค่ะคนต่อมาบอกว่าเซลฟี่หน่อยได้ไหมพวกเราอยากเห็นว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงนะลูกสาวของเราก็เอาอีโมจิแบบอายๆไม่ได้อยากถ่ายมาให้อะไรประมาณนี้เนาะก็ต้องมีบ้างเนอะลูกสาวของเราเคยให้สัมภาษณ์ว่าอายมากทั้งที่หน้าสดเนี่ยมันเด็ก14อีกครั้งตลอดเวลาทำไมจะต้องอายด้วยจ้าแต่ไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงคนต่อมาก็บอกออนนี่เลือกข้าวเที่ยงระหว่างชาบูชาบูกับต๊อกบกกีหน่อยได้ไหมคะลูกสาวของเราก็บอกทั้งคู่ไปเลยน่ารักไม่ไหวนะจะเหมาหมดเหมากรุบส่วนคนต่อมาบอกเพลงคริสต์มาสโปรดของคุณคือเพลงอะไรหรอของฉันเป็น Moonlit Floor Santa Baby Remix นอริซ่าบอกเหมือนกันแอดจะให้ตอบอะไรถ้าเราเป็นเจ้าของเพลงก็ตอบอย่างนั้นสิใช่ไหม อ่ะคนต่อมาบอกว่าแล้วชอบซูโทเปีย2ไหมคะน้องลิซ่าบอก love เลยเออก็เลยเอามาฝากกันก็ได้รู้ถึงแบบอุปนิสัยเพิ่มเติมของลูกสาวของเรานะจ๊ะเป็นคนใส่ใจน่ารักอยู่แล้ว แล้วก็ชอบดูซูโทเปีย2ไปด้วยเลยนั่นเองสงสัยอาจจะต้องไปตามดูภาค1ภาค2แล้วเพราะไม่ได้ดูจริงๆ ช่วงหลังๆเนี่ยยอมรับเลยว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสดูแอนิเมชันนะจ๊ะเพราะว่าตอนนี้คงต้องกลับมาดูกันบ้างละเข้าใจปะพอลูกสาวของเราดูเราก็ต้องดูตาม <laughs> อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะก็มาฝากกันไว้ประมาณนี้ หวังว่าทุกคนจะ happy กับข่าวในวันนี้ แล้วก็ข่าวสารของลูกสาวของเราในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวถ้าเกิดเจอเนี่ยจะรีบนำมาฝากอย่างนี้อย่างแน่นอนนะจ๊ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันไว้ด้วยนะบ๊ายบาย